นี้นะคะที่อาจารย์แม่โจ๊กได้ให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวทางช่องไทยรัฐนะคะ
ยาสุริยปาตาริยสมิกาปะปะยสปา
และทางผู้สื่อข่าว
อาปริกาปาลาสุริยปาตริยปาสุริย
อยาก ทำพิธีแบบผู้อื่นบ้างนะคะ
โอ
อาจารย์แม่โจ๊กก็
ปริยสมริกปาตาสุริยะ
ให้ลองทำพิธีดูนะคะ
ให้รู้พันธริยา
ในการที่รับรู้
การที่จะสัมผัสยาได้ก็จะมอง
สิ่งที่ตนเองต้องแก้ไขอะไรยังไงติดตามชมนะคะว่า
ก็จะเห็นว่าตาแม่เปลี่ยน ก็จะสังเกต
ทำไมอาจารย์แม่โจ๊กถึง
อันนี้ขอเขียนลงมาที่ฝ่ามือก่อน
ได้ให้มาสัมภาษณ์ เพราะว่า ปฏิเสธการให้สัมภาษณ์หลายๆช่องนะคะ
ให้ดูว่า
เพราะว่า
ว่า
ในเรื่องของกระแสคลิปที่เป็นคลิปเก่านะคะ
ฝ่ามือเนี่ย อ่าเส้นเส้นลายมือเนี่ยมันจะบอกอะไรทุกอย่างได้
ก็เลยไม่อยากที่จะอธิบายอะไร
แต่ว่าแม่ไม่ใช่
แต่ทำไมถึงให้ ช่องนี้มาสัมภาษณ์นะคะติดตามชมกันนะคะ
แม่โจไม่ใช่หมอดูแต่ว่ามากกว่าหมอดูตรงที่ว่าเป็นศาสตร์ของความเชื่อเนาะ
ครับ
ที่ไม่ได้มีในตำรา แต่เป็นญาณบารมีแห่งเทพ
อืม
ตรงเนี้ยที่ทุกคนที่มาพบเนี่ย ไม่มีเงินก็มาได้มีเงินก็มาได้แต่ขอให้มีศรัทธา นะคะอ่ะหลับตานะ ปาปริยสุริยปาตริยสริยปายตปาลาสุริยปานามกลาตริยสาปริยโอมบกริยสามยะ ปาริยสรมกปา บายตปาลาสุริยมาตริยสปริยปาลาสุริยปาตริยปายสมกปาตมริยวริยสม อามาตกยสมกปานามา อันนี้นะ พูดได้ไหม พูดได้นะ
ได้พูดได้เลยแม่
อันเนี้ย มีความกังวลเรื่องงานแล้วก็บอกได้เลยว่าหน้าที่การงานจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นไม่ต้องกังวลนะมีโอกาสที่ไปในทางที่ดีขึ้นในใจเรามีความกังวลอยู่จริงไหม จริงไหม เหนื่อย เหมือนเหนื่อยอ่ะใช่ปะ
ครับ
เหนื่อยพักผ่อนน้อย นะ ฝ่ามือนี้บอกให้เข้าใจว่า มีภาวะกรรม ที่ทำให้เราอ่ะยังต้องเหนื่อยอยู่ ให้ดูแลจิตตัวเองให้ทำสมาธิบ้างเคยทำไหม
น้อยครับทำแต่น้อยครับ
นานหรือยัง
อ่านานๆทีครับแล้วแต่โอกาส
ถ้าทำได้บินเลย
ครับ
เข้าใจคำว่าบินปะ
อืม
ถ้าทำได้บินเลย
สุดเลยครับ
เออ ต้องทำไม่ใช่ทำแค่ อันนี้นะต้องตั้งใจแล้วก็ทำแบบทุกวันน่ะโดยเฉพาะวันเกิดเรา
ครับ อืม
ต้องเน้นเรื่องวันเกิดทุกวันเกิดเราเกิดวันอะไรเงี้ยให้ทำแล้วก็กินมังสวิรัติซะ นะอันเนี้ยบอกก่อนนะแล้วก็วชิรยสบามือนี้ มีบารมีเทพที่คุ้มครอง อาจารย์แม่จะบอกว่าบารมีเทพที่คุ้มครองของลูก คือ พระศิวะ และพระกฤษณะ พระนารายณ์ นะโอเกบาชรยาบารยามองตาแม่นะ แล้วมีพระแม่ด้วย พระแม่กาลีนี่แหละ
ครับ
ที่ท่านช่วย เพราะฉะนั้นแล้วเป็นความเชื่อนะ อาจารย์แม่ไม่ได้จูงจมูก ไม่ได้เป็นวัวเป็นควายนะแต่ให้รู้ว่า
ครับ
เรามีองค์เทพ รู้เพื่ออะไร รู้เพื่อการบูชาหนุนเรา ช่วยฉุดดึงเราอันนี้มันเป็นความเชื่อ
ครับ
เหมือนกับหลายๆคนที่ไปไหว้ที่วัดแขก ไปไหว้ที่วัดวิษณุ วัดโบสถ์พราหมณ์ หรือว่าอะไรเงี้ย ก็คือความเชื่อว่าเทพเจ้าจะช่วยเรา ไปไหว้พระแม่ลักษมีอย่างเงี้ย แต่ของลูกอะ มีพระกฤษณะ
อืม ครับ
อืม
มิน่าล่ะวันนี้ถึงได้ ถ้าเรียกคำพุทธว่าบุญสัมพันธ์ได้มาเพราะตอนแรกแม่ไม่ให้ใครมาเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่
อืม แสดงว่าสื่อถึงกันได้
นะ เพราะว่าแม่ไม่อยากเป็นข่าวไง <chuckles> ไม่อยากออกทีวีอะไรเยอะ <chuckles>
อืม
นะ แล้วก็ตรงเนี้ย โอเคชวริยาซัมวะเกวริยาซัมปาเกตาปาเกชวริยา เอ่อ มีการเปลี่ยนแปลงเมื่อ เมื่อตั้งใจในการภาวนา และถ้าเกิดเป็นไปได้ อยากให้กินมังสวิรัติอะ กินมังสวิรัติถวายให้กับเทพเทวดาที่ปกปักรักษาเราอะ และตั้งจิตอธิษฐาน แล้วจะเห็นการเปลี่ยนแปลง
ครับ
อันนี้ไม่เชื่อต้องพิสูจน์นะ
ครับต้องลอง
ต้องพิสูจน์เองต้องลองนะ
ครับ ครับ
แม่ให้ลองดูว่า ลองดูลองทำสักอาทิตย์นี้ วันนี้ สัก สักเดือนหนึ่งอะลองดูซิจะมีอะไรดีๆขึ้นไหม
ครับ ครับ
แล้วก็นึกถึงคำพูดของแม่ แล้วก็ขอพรท่าน
ครับ
นะ มีอะไรถามไหม
อืม อยากถามว่าทำไมวันนี้แม่ถึงอนุญาตให้เราได้มาเจอกันได้มาถ่าย เพราะคิดว่าตอนแรกแม่จะไม่ให้มาแล้ว เห็นว่าสื่อลงข่าวไปหลายช่องเลยว่าแม่ไม่อนุญาต ไม่ ไม่ ไม่ยินดีเลย
ใช่ ใช่
เลยอยากรู้ว่าทำไมแม่ถึงให้โอกาสเรา
ไม่รู้สิ แม่รู้สึกว่า มันเหมือนจังหวะด้วยมั้ง จังหวะที่โทรพอได้คุยก็รู้สึกว่า เออ มันสบายใจอะ รู้สึกแบบว่าไม่ได้มาทำร้ายแม่นะ ไม่ ไม่ ไม่เอาแม่ไปทำทางด้านแบบ ด้านลบอะ มาเคลียร์ใจให้แม่ แม่ก็ถือว่าแม่ก็ยินดี แล้วรู้สึกแบบว่า อาจจะจิต จิตใจเราดีด้วยมั้ง จิตเรา คือทุกคนแหละ สื่อก็เป็นคนที่จิต จิตดีแหละ แต่เพียงแค่ว่าอาจจะบุญสัมพันธ์ที่ลูกบอกอะ
ครับ
อาจท่านจะโดนจิตโดนใจก็ได้ แม่เชื่อว่าเบื้องบนจัดสรรนะ
ครับ
แม่เชื่ออย่างนั้นนะ เพราะว่าบาง
ครับ
บางที่อ่ะ ให้แม่ไปสัมภาษณ์ พอแม่ไปถึง แล้วเขาผิด ผิดคำพูดกับแม่ แม่กลับเลยนะ
อืม
เออหลายรายการแล้วนะ
ครับ
ที่แบบพอไปแล้วอะ พอผิดคำพูด แม่บอก กูกลับ
อืม
เพราะว่าถือว่าไม่ซื่อสัตย์
ครับ
เพราะว่าให้แม่ไป ไปออกรายการ แล้วอยู่ๆเอาหมอปลามา จะให้แม่ไปทะเลาะกับหมอปลา แม่บอกไม่ทะเลาะ แม่ไม่ได้กลัวนะ
อืม อืม
แต่แม่ไม่ชอบ ถ้าบอกว่าให้ไปเจอกับหมอปลา ให้ไปเจอใคร แม่ก็บอก ยินดี เหมือนรายการโหนกระแส บอกว่าถ้าเกิดไปแล้วไปทะเลาะกับหมอปลา มีต๊อกโกส หรือว่าเอาใครมาอย่างเงี้ย
อืม
แม่ไม่ทะเลาะนะ เขาก็เลยเอาหมอมาไง
อื ม
ถ้าเกิดเอาคนที่แบบแรงๆมาแม่จะไม่นั่น ไม่ต้องแรงไม่ต้องเรตติ้ง
ครับ
แม่รู้ว่าเขาจะต้องเรียกเรตติ้ง
อืม
เหมือนรายการ เพราะว่าแม่บอกว่าให้ไปทะเลาะแม่ไม่ไปไง เข้าใจปะ
ครับ
เหมือนกับ
สร้างพลังงานลบ
ใช่ <laughs> รู้
<chuckles> แม่เพิ่งสอนเลย แม่เพิ่งสอนมาไง
รู้ รู้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ะจริงๆเนี่ย
<clears throat>
อันเนี้ยพอมาแล้วเข้าใจใช่ปะ
ครับ
ว่าแม่จะไม่ชอบพลังลบไง
ครับ
แล้วไปทะเลาะมันก็เป็นพลังลบ เดี๋ยวให้ให้พระแม่ท่านมาปี๊ดปาดแล้วโกรธอีก
เดี๋ยวก็จะแย่อีก ใช่
เออ แล้วทำให้รู้สึกแบบสังคมมองแม่ไม่ดีอีกอ่ะ
ครับ
แต่จริงๆแล้วท่านเมตตามาก
อืม
เนาะ
ครับ
เข้าใจแล้วนะ
เข้าใจครับ
อ่ะ